ดีจังวันนี้ได้เล่นซ่อนแอบด้วย
ไว้วันหลังเนี่ยคุณอาพาไปเล่นอีกเอาไหมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าคุณชยุทธเห็นฉันกับลูกพรุน
ทำไมคุณต้องกลัวคนอื่นรู้ด้วยว่าคุณมีลูกแล้ว โดยเฉพาะพี่ชยุทธ
ฉัน ไม่อยากให้ใครเอาเรื่องลูกมาเป็นปัญหาเรื่องงานนะคะ ฉันไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครนอกจาก คนางแล้วก็พี่ทัศน์ ส่วนคุณชยุทธที่ฉันไม่อยากให้เขารู้ก็เพราะ เหตุผลเดียวกันนั่นแหละค่ะ
งั้นเหรอ
ฉันจะขอบคุณคุณมากนะคะ ถ้าคุณไม่บอกเรื่องลูกพรุนกับคนอื่น
คนอื่นที่คุณว่าเนี่ย เน้นไปที่พี่ชยุทธใช่ไหม คุณกลัวเขาจะรู้ว่าคุณมีลูกแล้ว และเขาจะไม่สนใจคุณอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่
คุณนี่ทำตัวย้อนแย้งจนผมงงไปหมดแล้วรู้ไหม หรือมันเป็นวิธีที่คุณใช้ปั่นหัวพี่ชายผมให้เขาหันมาสนใจคุณ ให้เขาวิ่งเข้าหาคุณเองแบบนั้นใช่ไหม
คุณคิดว่าฉันเป็นคนเจ้าแผนการขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คนเราเนี่ย ถ้ามันมองกันจากภายนอกได้ก็คงดี แต่เสียดายที่มันไม่ใช่ คนบางคนทำตัวใส่ซื่อน่าสงสาร แต่จริงๆแล้วอาจจะซ่อนความคิดเจ้าเล่ห์ไว้ก็ได้
คุณไม่รู้อะไรคุณอย่ามาตัดสินฉันนะ คุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณไปได้ละ
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูมันเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว
ให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง